สามต้นเหตุสำคัญของการเจ็บป่วย รู้ทันก็ป้องกันได้ อาการป่วยบางอย่างเนี่ยเราจะรู้เนาะว่ามันมีเหตุจากอะไร อย่างเวลาเราไปตากฝนเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าเราอาจจะเป็นหวัด แล้วเราไปกินอาหารมาที่มันมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนเนี่ย เราก็จะทำแบบเกิดอาการท้องเสียเนาะ แต่มันมีบางโรคบางอาการที่เรามักจะไม่รู้หรอก เวลาเราเจ็บป่วยแล้วเราถึงต้องไปหาหมอนั่นแหละ นี่ก่อนจะดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยินให้ลีด้วยนะคะสามต้นเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราเกิดโรค ซึ่งมันก็มาจากสามเรื่องนี้แหละ อันดับแรกก็คือการอักเสบทั้งสามชั้น อันที่สองภูมิต้านทานร่างกาย อันที่สามอนุมูลอิสระ นี่อย่างการอักเสบมันก็คือการตอบสนองของร่างกายต่อการติดเชื้อ หรือการเกิดบาดแผลในเยื่อบุเซลล์ต่างๆ มันมีสามระดับค่ะ อันดับแรกก็อักเสบชั้นต้น ไม่ต้องเจาะเลือดเราก็ดูออกนะ มันมีอาการปวดตึงบวมแดง อันที่สองคืออักเสบชั้นกลางนะคะ ก็คือการอักเสบของหลอดเลือดใหญ่ๆ เช่นพวก หลอดเลือดอักเสบเกิดขึ้นตามอวัยวะภายในต่างๆ เช่นพวกโรคหัวใจ อันนี้มองไม่เห็นต้องเจาะเลือดตรวจ อันที่สามก็คือการอักเสบชั้นลึกนะคะ ก็คือการอักเสบเส้นเลือดฝอยในเซลล์ร่างกายนั่นเองนะคะ อย่างเกิดอักเสบในเส้นเลือดตรงจุดไหนก็แล้วแต่ ร่างกายเนี่ยเขาจะส่งคอเลสเตอรอลแล้วก็วิตามินดีมาซ่อมแซม ถ้ามันอักเสบบ่อยๆนะ มันก็จะทำให้เส้นเลือดตรงจุดนั้นเนี่ยอุดตันแล้วมันก็ตาย นี้มันก็พอตายมันก็จะลำเลียงออกซิเจนและอาหารไปเลี้ยงเซลล์ไม่ได้ใช่ปะ แต่ไอ้เซลล์คนเราอ่ะมันไม่ยอมตายง่ายๆ มันดิ้นรนโดยการเพิ่มจำนวนเพื่อช่วยกันผลิตพลังงาน ทำให้เกิดการแบ่งตัวอย่างจำกัดจำนวนไม่ได้ และนี่ก็คือปฐมเหตุของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้สาเหตุสามสาสาเหตุหลักๆแล้วเนี่ยจากโรคต่างๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายให้มากพอมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะไปช่วยลดโอกาสการเกิดการอักเสบชั้นกลาง แล้วก็การอักเสบชั้นลึกในร่างกาย ได้นะคะ